สวัสดีจ้า ที่เก่าเวลาเดิมเลยจ้า หาเห็ดเหมือนเดิมเลิกงานแล้ว ฝนก็จะเหมือนจะลงเลยจ้ะ เขาลงแบบลงๆหยุดหยุดลงๆอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วพรุ่งนี้มันจะตกหนักมากเลย เรากลัวว่าพรุ่งนี้เราจะไปเก็บไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราไปหาล้อล้อล้อเก็บเห็ดก่อนนะจ้า ไปลุ้นกันเราเลยจ้า มีคนมาแล้วนะ เนี่ย เขาก็ตัด อู้จะเป็นเรานี่เราเจอตอนแรกเราเอาไป เอาไปทำขาเห็ดสวรรค์แล้ว มันอร่อยเด้ เห็ดเนี้ย ขาเห็ดสวรรค์อร่อย อุ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง เขาคงเดินข้ามไป นี่จ้ะเธอ นี่ งามเลยจ้ะ จ้ะ อืม จ้ะ เช่นเคยจ้ะ ถ้ามาคนเดียวก็จะไม่ ไม่ได้ตัดขามากจ้ะ เราก็จะขูดขูดเอาดินออกเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวไปทำที่บ้าน ต้องใช้น้ำช่วยหน่อยนึง ขูดขูดแล้วล้อออกอะจ้ะ งามอยู่นะ ถึงจะสีไม่ค่อยสวยนะ ดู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  เห็นอยู่นะนี่ <laughs> นี่ ใช่เลยจ้ะ ตะมุตะมิเลย เกือบเหยียบ แต่ถ้าเหยียบกระเพะเลยนี่ไง นี่อีกจ้ะนี่ อันนี้ นี่ยังเล็กอยู่ นี่จ้ะ อู้นี่ สามเลยจ้ะเพื่อนๆ ทำไงดีนี่ มันต้องเอานะ ถ้าเราไม่เอานี้ เราก็มาอีกวันเราก็คงไม่ได้หรอกจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ เราพยายาม เดี๋ยวนะเราเอา เอา เอามีดเนาะ แซะ นะเพื่อนๆนะ แซะจ้ะ อืม ได้เลยจ้ะ อืม เห็ด เห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน จ้ะ เอ้ย ดอกนี้เอาไว้เนี่ย มันเล็กไปอันเนี้ย เขาอาจจะเดินมาเหยียบเลยก็ได้ แต่พรุ่งนี้มันก็โตแล้วจ้ะ เขาโตเร็วมากจ้ะ นี่ ตะมุตะมิเลย เดี๋ยวให้ดูหลายลูกอยู่นะนี่ นี่ลูกนึง แล้วก็ตรง นี่อีกลูกจ้ะนี่ แต่ลูกนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะ อืม เนี่ยจ้ะ เนี่ยลูกนี้ใช้ได้แล้ว เอาไปละ แล้วก็ตรงนี้อีกลูกเห็นไหม นี่ <laughs> ไม่รู้ใครเหยียบระหว่างเรากับเขา นี่ก็ลูกกำลังเกิดเลยนี่อีกจ้ะ นี่อีกตั้งหลายลูกเนี่ยเพื่อนๆ พรุ่งนี้คงบานขึ้นมาเต็มเลยอะ ก็มีคนมาแล้วเนาะ เราก็มาเลาะตามหลังไม่เป็นไร เผื่อเห็ดมันเพิ่งโผล่หัวเนาะ ก็ดีไปเลย ดูดิ เห็ดอันนี้มันง่ายมันสมบูรณ์สมบูรณ์นะ เห็ดเนี่ยดูดิเพื่อนๆ คือเหมือนเห็ดน้ำหมาก เห็ดไข่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ไม่รู้เห็ดไข่ ดูสิ กลืนคันทเรล นี่ก็มีนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยจ้ะเนี่ย เนี่ย แต่ดอกเขาเล็กไปหน่อยแต่ว่า เนี่ยโอเคอยู่นะ เอาไปสักดอก แล้วก็ตรงนี้นี่ เล็กไปหน่อย ไม่เอาดีกว่า เอา เล็กไป ไปแล้วจ้ะ มองหาเห็ดก่อน เห็ดเหลืองก็เอาจ้ะ ดอกมันไม่ใหญ่แล้ว แต่ก็เอาเด็ดเด็ดอ่ะ อันนี้เขา <laughs> ลูกหนึ่งเกือบเหยียบวิดไปเลย เพื่อนดูนะ มันเหมือนมองไม่ค่อยเห็นแต่เราพยายามจะไม่เหยียบพุ่ม พุ่มแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม นี่ นี่ ใช่เลยจ้ะ นี่ เพื่อนดู จ้ะ นี่อีกดอก ดอก ดอกนี้ใช้ได้แล้ว เราเอา เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่อีก ดอกนี้เอาไปด้วย จ้ะ มีอีกไหม พยายามมองหาแล้วเราก็ไม่อยากเหยียบไอ้เนี่ยมอส ถ้าเหยียบปุ๊บโป๊ะเลย เหยียบโดนเขาเลยอ่ะ อืม กำลังขึ้นนะ เห็นไหมเนี่ย นี่ด้วยจ้ะ นี่ เราว่าเราจะยังไม่เอา เขา เขาเล็กไปไหม เล็กไปอ่ะ หลายลูกอยู่นะ เนี่ยแม่มีการปิดด้วยนะ <laughs> หลายลูกอยู่จ้ะ แต่ลูกนี้เราเห็นเนี่ย นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ เนี่ย เพื่อนๆดูดิ จ้ะ เห็นไหม นี่จ้ะ งามเลยอันนี้ ที่ห้อยคอนี่มันก็เรายังใช้ไม่ค่อยเป็นนะ มันก็จะแกว่งไปแกว่งมานะเพื่อนๆ แต่ก็เป็นตัวช่วยที่ดีจ้ะ มาจากเพื่อนๆเราก็มองหานี่เธอดูสิ คนดู <coughs> แอบ นี่จ้ะ เขาก็หาที่พึ่งพิงนะ มีอยู่ดอกเดียว นี่จ้ะ โอเคมากๆเลยนะ สำหรับเรานะ อืม งามเลยจ้ะ มาเลยจ้ะทุกคนนี่ ต้องค่อยๆมองเลยอ่ะ ก็จะมองหายากอยู่นะ นี่จ้ะ งามกำลังกินเลย ก็มองหาแล้วจ้ะนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังเผื่อเราไม่เห็นเราเหยียบเขาอีกจ้ะ นี่จ้ะทุกคน เราเอามีดก่อนเราอยากเขี่ยดินออกบ้าง นี่จ้ะ ดอกใหญ่มากเลยอะสะใจจริงเลยดอกนี้ ดอกใหญ่จ้ะ เอออันนี้เราของงัด ดูในกล้องนะ โอ้ย ไอ้เพื่อนๆ เอ๊ะ โอ้ยไม่ได้อะ ต้องเอามีดแซะ จากข้างล่างเนาะ โอ้ยเพื่อนๆดูดีไม่ได้มีแต่ดอกนี้นะ นี่ไม่เห็น ดู เราไม่เห็นนะเนี่ยทุกคน ดูดินี่อีกดอกนึง โอ้ย นี่กำลังตะมุตะมิเลยดอกนี้ ปิดไว้ก่อน นี่จ้ะ เขี่ยดินออก ตัดแบบขี้ดินออกบ้างอะจ้ะ นี่จ้ะ อืม งาม งาม งามมากเลยจ้ะ วางคู่กันให้ดูเลย น่ารักแม่แม่กับลูกแน่เลย เพื่อนดูอู้นี่ นี่จ้ะ ยังงามเลยดอกนี้ ถ่าย รูปหน่อยจ้ะ บางทีเก็บไปก็ต้องถ่ายไปด้วยจ้ะเพื่อให้ได้รูปสวยๆให้เพื่อนๆดูด้วยจ้ะ งามเลย เดี๋ยวมองดูก่อนว่ามีอีกไหมเพราะเราอาจจะเหยียบนี่ไงเพื่อนๆเกือบไปแล้วเราเห็นไหม เนี่ย เราว่าเราจะยังไม่เอานะดอกเนี้ยเอาไว้ก่อน อืม เอาไว้ก่อนเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆใกล้ๆกันนี่แหละ ดอกขนาดนี้เราเอา นี่จ้ะ อยู่ใกล้กับดอกนี้เลยจ้ะอืม ให้เพื่อนๆดู บริเวณเดียวกันนะเนี่ย นี่จ้ะที่เดียวกันนะใกล้ๆกันเลยจ้ะ สวยงามเลยจ้าดอกเล็กก็เอาจ้ะ